หลังจากที่เพลง Money ของน้องลิซ่าได้ทำลายสถิติอย่างมากมายค่ะ ซึ่งก็ทำให้เพลง Money กลายเป็นเพลงที่มีการร้องขอมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในรายการวิทยุชื่อดังที่มีการร้องขอมากที่สุดของ iHeartRadio และน้องลิซ่าก็ได้พูดคุยกับเบนเน็ตจาก Mostrequestedlive เกี่ยวกับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของเพลง Money ซึ่งคุณเบนเน็ตได้ถามน้องลิซ่าว่ารู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้รับเกียรติอย่างสูงของการที่มีเพลงที่มีคนขอมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งน้องลิซ่าเธอได้กล่าวอย่างนอบน้อมว่าฉันรู้สึกขอบคุณและมีความสุขมากที่มีคนฟังเพลงของฉันมากมาย และทีมงานของฉันก็ทำงานทั้งวันทั้งคืนเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ ดังนั้นมันจึงมีความหมายมากสำหรับพวกเราทุกคน ซึ่งน้องลิซ่าได้ยอมรับว่าการเดบิวต์โซโล่ของเธอคือความพยายามในทีม และน้องลิซ่าก็ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเธอถ่อมตัวแค่ไหน และแม้ว่าน้องลิซ่าจะได้รับเครดิตความสำเร็จทั้งหมดของเธออย่างมากมาย แต่น้องลิซ่าก็แน่ใจว่าทุกความสำเร็จเกิดจากทุกคนที่มีส่วนร่วมในโปรเจกต์นี้ และน้องลิซ่ายังขอบคุณแฟนๆอย่างนอบน้อมที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดค่ะสำหรับฉันตอนนี้พวกเขาเหมือนครอบครัวของฉัน และฉันรู้สึกขอบคุณมากสำหรับความรักทั้งหมด และฉันไม่รู้จริงๆว่าฉันจะทำอย่างไรถ้าไม่มีพวกเขา พวกเขาอยู่ที่นั่นเสมอเพื่อสนับสนุนฉัน สิ่งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้หากไม่มีพวกเขา ขอบคุณมากบลิงค์และนี่ก็คือความรู้สึกของน้องลิซ่าที่ได้ออกมาขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ได้สนับสนุนเธอมาโดยตลอดค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ คุณเบนเน็ตก็ได้ถามว่าน้องลิซ่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเพลง Money ที่กลายเป็นเพลงฮิตอย่างมหาศาลในปัจจุบัน ซึ่งน้องลิซ่าก็ได้เปิดเผยว่าเธอไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าเพลงนี้จะประสบความสำเร็จในวงกว้างขนาดนี้ และเธอได้กล่าวว่าฉันไม่ได้คาดหวังเลย ฉันไม่อยากเชื่อเลย ฉันจำได้ว่าฉันใช้เวลาหลายชั่วโมง ในการดูวิดีโอตอบโต้และอะไรหลาย ๆ อย่าง และฉันก็มีความสุขมากที่พวกเขากำลังเพลิดเพลินกับเพลงของฉัน ซึ่งก็ทำให้ฉันรู้สึกมีความสุขมากขึ้นค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ สื่อต่างๆ ก็ยังชื่นชมน้องลิซ่าว่าเป็นราชินีผู้อ่อนน้อมถ่อมตน และน้องลิซ่ายังบอกเป็นนัยอีกว่าเธอต้องการลองสิ่งใหม่ๆ ด้วยดนตรีของเธอ และเธอกล่าวว่าบลิงควรคอยติดตามดูว่าเพลงต่อไปของเธอจะเป็นอย่างไร และคอยติดตามเนื้อหาใหม่จากเธอค่ะ ได้เห็นความน่ารักของน้องลิซ่าที่ไม่ว่าเธอจะดังแค่ไหนก็ยังไม่ลืมขอบคุณทีมงาน และก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่คอย support และให้กำลังใจเธอตลอดมาค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ